สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Heart มังงะ กับมังงะต่างโลก ผู้กล้าหมัดจอมมารไปรับชมกันได้เลยครับ
ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ที่อยู่ของคุณมันยังว่างอยู่ ดังนั้น กรุณากลับมาปรับข้อมูลใหม่ หลังจากที่ได้ที่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ขออภัยที่แนะนำตัวช้าค่ะ ดิฉัน รินกีชา ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ
ขอบคุณครับคุณริน เพราะแบบนั้นการลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยของฉันก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว แล้วเราก็ออกมาจากกิลด์กันเลย มาเคนโนเดดรีมเมอร์ผู้กล้าหมัดจอมมารตอนที่ 5 dungeon ที่ผมจะไปลุย มันไม่น่าจะยากขนาดนั้นมั้ง ให้เสียงโดย Heart มังงะ ตอนนี้ก็เหลือแค่หาที่อยู่สินะ เอาเหอะ มีเวลาเหลือเฟือ ถ้าฉันเป็นนักผจญภัยแล้ว ฉันก็ควรจะ
นี่มินาโตะ ตอนนี้นายมีแผนจะทำอะไรหรือเปล่าน่ะ ถึงเราจะเพิ่งเจอกัน แต่นายอยากจะไปลุย dungeon กับฉันอีกสักครั้งไหม
ว้าว นี่แหละที่ฉันต้องการ เอาตามนั้นเลย
ขอโทษที่ให้รอนะ
ก่อนที่จะเข้าไปในดันเจี้ยน เอลก็ขอกลับไปเป็นอุปกรณ์ของเธอก่อน ฉันก็เลยต้องมารออยู่หน้าทางเข้า
กระเป๋านั่นมันอะไรกันน่ะ
นี่เหรอ ฉันสามารถเปลี่ยนรูปร่างของกระเป๋า เมื่อต้องเข้าไปในพื้นที่อันตรายไงล่ะ
ว้าว สะดวกจังนะ
แต่ถ้ามันอยู่ในรูปร่างแบบนี้ ฉันก็เอาของออกมาไม่ได้อะนะ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ฉันมักจะใช้รูปร่างเป็นถุงน่ะ
อ๋อใช่ ที่นี่เนี่ยเรียกว่า ดันเจียนนากา
ดันเจียนนากา ชักจะอยากเห็น monster แกร่งๆของที่นี่แล้วสิ
แต่เราจะไม่เจอ monster เก่งๆพวกนั้นที่นี่หรอกนะ
เอา
ก็เรายังอยู่ที่ชั้นแรก และที่นี่ก็ยังเป็น dungeon rank ต่ำด้วย
อะเอ๋ dungeon มันก็มีแรงด้วยเหรอ
นายไม่รู้อะไรเลยจริงๆสินะ นี่นายมีการศึกษาแบบไหนกันแน่เนี่ย
ก็แบบว่า ฉันก็ไม่ได้โตมาในสภาพแวดล้อมที่ดีสักเท่าไหร่ล่ะนะ ฉันบอกไม่ได้หรอกนะว่า ฉันกับแม่น่ะอาศัยอยู่ในป่าที่เต็มไปด้วย monster กันสองคนหรอกนะ
งั้นหรอกเหรอ ขอโทษนะ ฉันไม่น่าไปถามเลย
อ้าว ที่เธอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย นะ นี่ก็ดีแล้วมั้ง ช่วยฉันได้เลย เรื่องปัญหาในการอธิบายมันน่ะ โว้บรรยากาศของดันเจี้ยนมันเปลี่ยนไปแล้วแฮะ
การจัด rank ของ dungeon มันก็ไม่ได้ซับซ้อนเท่าไหร่หรอก ทางกิลด์น่ะจะประเมินแต่ละ dungeon จากประเภทของ monster และสมบัติที่จะหาได้ พร้อมกับเงื่อนไขอื่นๆ อย่างเช่นความอันตรายกับดักที่ซ่อนอยู่ในวิหาร นั่นแหละที่จะเป็นตัวกำหนด rank ของ dungeon
แล้วพวกเขารู้กันได้ยังไงล่ะ พวกเขาส่งคนมาสำรวจแล้วเหรอ
ใช่ เวลามีการค้นพบพื้นที่อันตราย หรือ dungeon แห่งใหม่ ทางกิลด์ก็จะส่งนักผจญภัยมาสำรวจน่ะ ปกติแล้วข้อมูลพวกนั้นมันจะมาจากนักผจญภัยทุกคนที่มาทำการสำรวจ เพื่อค้นหาสมบัติน่ะ
อ๋อ เป็นความคิดที่ไม่เลวเลยนะนั่น
แล้วจะขอบอกให้รู้ไว้นะ rank ของ dungeon นากาก็คือ E
ต่ำกว่าที่ฉันคิดอีกแฮะ
ก็มันเป็น dungeon rank ต่ำๆจริงๆน่ะนะ ถ้านายไม่เข้าไปลึก มันก็แทบจะไม่เจอ monster อะไรเลย แต่ยังไงซะ มันก็ไม่มีใครคาดหวังหรอกว่าจะได้รางวัลอะไรจาก dungeon rank E หรือว่า F หรอกนะ
นี่เอลฟ์ฉันสงสัยมาสักพักแล้วนะ ว่า dungeon เนี้ยมันมีแต่ภาพวาดของงูเต็มไปหมดเลย งูพวกเนี้ยถูกวาดขึ้นคู่กับมนุษย์ แต่ให้ตายเหอะ งูนี่มันใหญ่มากเลยนะ
นั่นสินะ บางที ชื่อนากาอาจจะมาจากสิ่งนี้ก็ได้
แล้วงูนี้เคยโผล่มาจริงๆไหม
ไม่ ยังไม่มีใครเคยเห็นมันเลย ทางกิลด์เชื่อว่าที่มีภาพวาดนี้อยู่ทุกที่นั้น อาจเป็นเพราะคนที่สร้าง dungeon นี้เคารพบูชางูในฐานะพระเจ้าก็ได้นะ
อ๋อ งั้นเองเหรอ ไม่ใช่ว่าบอสตัวสุดท้ายมันคืองูที่เป็นชื่อของ dungeon นี้ มันก็เลยได้ชื่อว่า dungeon นากาหรอกงั้นเหรอ
อะไรคือบอสยะ
ก็อย่างพวก monster หลัก หรืออะไรพวกนี้น่ะ อุ๊ย คนในโลกนี้ไม่เข้าใจศัพท์เกมหรอกเหรอ
ก็ไม่แน่นะ คนที่มาสำรวจ dungeon ใหม่ๆ อาจจะเจองูตัวใหญ่ใน dungeon นี้ก็ได้
อะ มีบางอย่างกำลังมา
ฮะ
ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าและเสียงหายใจตามทางเดิน ฉันก็เลยรู้สึกถึงตัวตนของพวกนั้นไงล่ะ
ตรงไหนน่ะ ฉันไม่เห็นอะไรเลยนะ อะ กิ๊กกิ๊กกิ๊กหูนายเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะเนี่ย
ขอบคุณที่ชมนะ แล้วพวกนั้นมันอะไรน่ะ
ก็กอบลินไง นี่นายตาบอดเหรอ แต่อย่าลดการ์ดลง เพราะคิดว่าพวกนี้เลเวลต่ำนะ พวกมันกำลังทำท่าข่มเราอยู่
โอ้ได้เลย แล้วกอบลินนี่มันแรงเท่าไหร่หรอ
อีน่ะ ถึงจะเป็นคนธรรมดาที่ติดอาวุธก็จัดการมันได้ แต่อย่าไปประมาทมันนะ กอบลินมันก็เหมือนกับมนุษย์รูปแบบ monster มันมีสติปัญญาอยู่นิดหน่อย และความแข็งแกร่งของมันก็จะขึ้นอยู่กับอาวุธและอุปกรณ์ของมัน แล้วมันก็จะขโมยของทั้งหมดจากนักผจญภัยที่ตาย
รู้แล้ว งั้นความยากก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และประสบการณ์สินะ
กอบลินที่เก่งและมีอุปกรณ์ครบมันจะอยู่ที่ rank D แต่ถ้าตัวเปล่ามันก็จะอยู่ที่ rank F มันมาแล้ว อาวุธนายพร้อมหรือยัง
หือ ฉัน คิคิ
จากด้านบนงั้นเหรอ ต้องนี่ ปาบีดบิน
กอบลินได้รับบาดเจ็บแล้วก็โมโหมากจึงหวดกระบองใส่เอลแบบไม่ยั้ง แต่เธอก็เอามีดแทงสวนไปที่คอกอบลินได้
การแยกพวกมันออกไปทีละตัว คือกลยุทธ์พื้นฐานเมื่อกอบลินอยู่เป็นกลุ่มนะ อย่างที่ฉันทำเมื่อกี้ไงล่ะ
เข้าใจแล้วละเธอค่อนข้างเก่งเลยนี่
ก็ฉันฝึกมาน่ะนะ ก็เลยพอจะทำแบบนี้ได้ อย่าลดการ์ดลงล่ะ การกระทำแบบเมื่อกี้จะทำให้พวกมันโกรธ และพวกมันก็จะทำการโจมตี
งั้นฉันขอ2ตัวนั่นนะ
คนเดียวเหรอ เดี๋ยวนะ แล้วอาวุธนายอยู่ไหนล่ะ
อ๋อทั้งหมดฉันก็มีแค่นี้แหละ
มือนายเนี่ยนะ
ใช่มือฉันเนี่ยแหละ
เอาจริงดิ กอบลินมันเป็น monster นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ดูก็พอกอบลิน2ตัวกระโดดเข้าหัวใส่มินาโตะพร้อมกัน อ่อนมากไม่เป็นไรเลยนะเนี่ยถ้าจะถูกตีจากเจ้าพวกเนี้ย เอ๋กระบองก็อ่อนด้วยเหรอหรือว่าถุงมือของแม่มันจะดีเกินไปวะ กอบลินเอ๋อไปเลย ได้โอกาสละ กี้ เฮ้ย ฝ่ามือแทงคอ
แค่พริบตาเดียว บ้าไปแล้ว ฉันไม่เคยคิดเลยว่าน่าจะสู้กับ monster นั่นได้สบายๆแบบนั้น เก่งจัง
ขอบคุณที่ชมนะ
ตอนสู้กับพวกโจร นายก็ใช้หมัดสินะ
ใช่ แล้วเราต้องเอาวัตถุดิบไปไหม ก็แม่ฉันน่ะสอนเรื่องพวกนี้อย่าง happy มากเลยล่ะ
หลังจากจัดการ monster เสร็จ ลูกจะต้องเอาฟันหรือหนังของมัน ก็ตามแต่พื้นฐานว่าลูกจะเอาอะไรจากพวกมันไปได้ล่ะนะ การที่เราเก็บวัตถุดิบมา ลูกจะเอามันไปขายที่กิลด์หรือขายที่ร้านของชำหรือจะเอาไปที่ร้านตีเหล็ก เพื่อเอาไปหลอมเป็นอุปกรณ์ก็ได้นะจ๊ะ วัตถุดิบของกอบลินมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอก
เอ๋ ฉันก็นึกว่าจะได้สนุกกับ mechanic ของเกมสักหน่อย ฮึ เอล
เอ๊ะ อะไรเหรอ
มีบางอย่างกำลังมาครั้งนี้เยอะเลยละประมาณ5ไม่สิ6น่ะ แล้วก็มีมาจากข้างหลังด้วย
จากทั้งสองด้านเลยเหรอ งั้นพวกเราก็ถูกล้อมแล้วนะสิ
ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าของกอบลินมันมาจากทั้งด้านหน้าและด้านหลังแต่ระยะทางของทั้งคู่มันห่างกันพอสมควร แล้วมันก็มีอย่างอื่นนอกจากกอบลินด้วย กรณีนี้สิ่งที่ฉันต้องทำก็คือ เอลมาทางนี้
เอ๊ะ อะไรเนี่ย เอ๊ะ ทำไมเราถึงต้องวิ่งเข้าไปในฝูงกอบลินล่ะ นี่นายโง่หรือไง ปล่อยฉันนะ ฉันไม่ได้อยากวิ่งเข้าไปตาย
ก็ได้
ว้าย
แผนเดิมที่คิดคือเราทั้งคู่จะต้องตั้งใจสู้กับด้านนี้ก่อนแต่ถ้าเอลไม่โอเคกับแผนนี้ ฉันก็ต้องทำมันเองแล้วละ
เดี๋ยวสิมินาโตะ
กี้
อย่าไปนะ ตามปกติแล้ว เราควรจะไปจัดการฝั่งที่น้อยก่อนนะ
แต่ทว่ามินาโตะ ก็ซัดเจ้ากอบลินพวกนั้นโดยมือเปล่าได้อย่างสบายๆ
สุดยอด เป็นการเคลื่อนไหวที่งดงามอะไรแบบนี้เนี่ย อะ
มินาโตะเอากระบองของกอบลินพวกนั้น ปาใส่กอบลินที่กำลังพุ่งเข้ามาข้างหลังเอล
มัวแต่ชื่นชมมินาโตะจนลืมศัตรูที่มาด้านหลังเลยแฮะ ฉันนี่มันน่าสมเพชจริงๆ
เอลพร้อมนะ ฮึบ
ฮึบ
ย่า
ยา
แล้วกอบลินทั้งหมดก็ถูกจัดการจนหมด
ดูเหมือนว่าเราจะรอดแล้วนะ มินาโตะ ขอบคุณที่ช่วยนะ
ไม่เป็นไรแต่มันก็เร็วไปนะที่จะโล่งใจ
ฮะ
ก็สงสัยอยู่ว่าเสียงกรอบแกรบน่ารำคาญนั่นมันคืออะไรที่แท้ก็เจ้าแมงมุมนี่เอง เจ้านี่มันก็อยู่ในดันเจี้ยนด้วยเหรอเนี่ย
เขาพูดอะไรน่ะ เสียงกรอบแกรบน่ารำคาญเหรอ นี่มินาโตะ หรือว่าเธอจะได้ยินเสียงฝีเท้าของแมงมุมน่ะ
ก่อนนะหูและตาฉันมาดีกว่าคนปกติน่ะโอ้จมูกก็ด้วย
อ๋อ แรงของแมงมุมมันก็แค่แรง E ไม่ได้สูงเท่าไหร่ แต่ว่าการเคลื่อนไหวของมันเงียบมากเลยนะ
เอลแมงมุมมันมีอะไรที่มีค่าหรือเปล่า
อะ ก็มีนะ อย่างเช่นเขี้ยวของมัน
งั้นเหรอ งั้นถ้าจะเอาเขี้ยวก็ต้องโจมตีที่ท้องมันสินะ อะแต่ก็หวังว่ามันจะไม่อ้วกอะไรออกมาให้เสื้อผ้าฉันเปื้อนหรอกนะ
ก่อนนี้ก็สู้กับฝูงกอบลิน ถ้าเป็นคนทั่วไปก็ต้องไปสู้กับฝั่งที่มีน้อยก่อน ก่อนที่จะไปสู้กับฝั่งที่มีมาก แต่เพราะมินาโตะรับรู้ถึงแมงมุมตั้งแต่แรก ก็เลยรู้ว่าสถานการณ์ที่ศัตรูเข้ามาหลายๆทาง แล้วไม่รู้ว่าศัตรูนั้นอยู่ในระดับเลเวลไหน เขาก็เลยตัดสินใจที่จะไปจัดการกับกลุ่มกอบลินนั้นก่อนสินะ ถ้าเป็นแบบนั้น งั้นมินาโตะก็มีประสาทสัมผัสที่เฉียบคมอะไรเช่นนี้นะ
แล้วนี่เอลเราจะเอาเขี้ยวมันออกมาได้ยังไงเหรอ
ก็ต้องใช้มีดหรืออะไรบางอย่าง อะ อย่าไปจับมือเปล่าล่ะ
ทำไมล่ะไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่
อะไรนะ หลังจากที่แมงมุมถูกแรงกระแทกจากด้านหลัง แรงสะเทือนจากการต่อยก็กระจายไปทั่วอวัยวะภายในของแมงมุม ทำให้มันถูกฆ่าจากภายใน บางทีเหตุผลที่เขาจัดการก๊อบลินทั้งหมดในทีเดียว ก็น่าจะเป็นเพราะ เขาอยากจะเก็บร่างของมันให้อยู่ในสภาพดี โดยไม่ให้ร่างเละละมั้ง ดูเหมือนว่าฉันจะได้รู้จักกับเพื่อนที่คาดเดาอะไรไม่ได้เลยสินะเนี่ย แต่ถ้าฉันอยู่กับเขา บางทีฉันอาจจะ